สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับก็วันนี้พามาดูกระบะไมตี้ข้างหลังผมนะ พร้อมคอกนะครับคันนี้กระบะหัวเดียวราคาหลักหมื่นนะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับ บ้านหนองบัวแก้วนะ สีดีนะครับ เจ้าของต้องการให้มารีวิวขายที่บ้านเขาเลยนะ สภาพสวยมาก โอเคไปเดี๋ยว ยังไงกดติดตามไว้ด้วยนะ เพราะว่าถ้ามาทีหลังไม่ทันนะครับนะยังไงกดติดตามไว้เรามีนัดกันทุกวันนะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเรามีนัดกัน เพื่อไม่พลาดก็ให้กดติดตามไว้เนาะโอเคป่ะเพื่อไม่เสียเวลาพาไปดูใกล้ๆเลยดีกว่า ขอกับกล้องก่อนนะครับ ก็ มาดูใกล้ๆกันนะครับคันนี้เป็น Toyota เดี๋ยวป้ายทะเบียนบจเจ็ดเก้าหนึ่งสองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สีแดงนะคันนี้นะครับ กระบะไมตี้พร้อมคอกนะคันนี้ สีสีดีนะครับ สีสีเงาเลย รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับ อ่านี่มองนี่เสริมแนบมาแล้ว เดี๋ยวขอดูรอบๆคันก่อนนะครับ อ่าภาษีสองห้าหกเจ็ดนั่นเองนะครับ วันที่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับเพิ่งต่อเดือนที่แล้วนะครับ มาดูสักหน่อยนะครับว่าแล้วคันนี้ปีไหนนะก็วันจดทะเบียนนะครับ สิบแปดกันยายนสองห้าสามเก้านะครับ เครื่อง สอง แอล นะ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ดีเซลนะครับอันนี้สีตรงเล่ม จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แอล เอ็น แปดห้า นะครับ สอง แอล ปีสามเก้านะคันนี้ รถพร้อมใช้งานนะครับ กระจก ดีครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะคันนี้ พร้อมคอกนี่เลยนะครับ พร้อมคอกไปเลยนะ สำหรับกระบะไมตี้คันนี้ เดี๋ยวรีวิวรอบคันนะครับทดลองขับขี่ดูเครื่องยนต์แล้วรายละเอียดราคาเหมือนเดิมนะครับ รถบ้านๆเดิมๆนะครับ พร้อมคอกเลยนะ ข้างในมี แอโรไลเนอร์ด้วยนะครับ เป็น แคปข้างหลังนะครับ อืมคอกสูง ครับ มีกันชนท้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวก็เปิดดู เมื่อกี้นี้ลืมเปิดนะครับ ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ นี่ครับ พร้อมใช้งานนะครับ อืมใช้งานได้เลยนะ พร้อมนะครับนี่นะ ตามซอกตามมุม ดีนะคันนี้ รถเขาใช้งานทุกวันอยู่นะ มีแม็กไลเนอร์ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดูเช็ดสีหน่อยนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานมากๆนะได้ไปนี่ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ วิ่งงานได้เลยครับ ภาษีเต็มอีกต่างหากนะคันนี้นะพร้อมโอนนะ โอนได้ไม่มีปัญหานะครับคันนี้ ใครที่กำลังมองหาอยู่ต้องรีบเลยนะครับคันนี้ นะ เพราะถ้าช้านี่ไม่ได้นะครับราคาถูกด้วยนะคันนี้ราคาหลักหมื่นเองนะครับ ไม่มียางอะไรนะครับเนี่ยเขาเสริมแหนบมาแล้วนะครับ อืม เสริมแหนบมาพร้อมบรรทุกนะครับคันนี้ รถบ้านๆเลยนะ สีเงามากอ่ะ ครับ ก็ ไม่ผุนะ สีบางๆเลยนะครับสีแบบปิ๊ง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 เลย สีบางๆแล้วเงาด้วยนะ ครับตามเฉดสีต่างๆนะครับ พร้อมเลยคันนี้ พร้อมเลยเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ เนี่ย บางๆนะครับอันนี้ผมแอบเห็นภายในละ ยังไงมาดูภายในกันสักหน่อยดีกว่านะครับ เปิดกุญแจมาเอาแต่ข้างนี้จะมีบุ๋มหน่อยนึง มีตรงนี้หน่อยนึงแต่คือจะชี้ให้เห็นเลยนะ เนี่ยมาดูกระจกนะครับ กระจกใช้งานได้ ขึ้นลงใช้งานได้นะ ภายในดูดีนะครับภายในดูดีเลยแหละ ภายในดูดีเบาะดีด้วยนะครับ เบาะดีเลย เดี๋ยวขอดู ด้านหลังสักหน่อย ข้างหลังไม่ผูกข้างหลังก็แจ๋ว ใครที่กำลังมองหาอยู่คันนี้มี belt ด้วยนะ belt ยังครบเลยนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ โอเคอยู่นะ เบรกมือใช้ได้นะครับเบรกมือใช้ได้เกียร์ธรรมดานะครับ ข้างในนี่สมบูรณ์นะไม่มี รอยขาดรอยแตกเลยนะครับ อืม เดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่านะครับ เปิดกุญแจมา นี่เผาหัวด้วยนะครับ ลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยเนาะเดี๋ยวขอเกียร์ว่างก่อนนะครับ อันนี้เกียร์อันนี้ก็เบรกมือใช้ได้อยู่นะครับเบรกมือล็อกอยู่นะ โอ้ติดเลยนะครับนี่ตัดต่อเลยนะครับเนี่ยเบรกมือยังติดอยู่นะอันนี้สตาร์ทติดเลยนะครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ อืมพวงมาลัยธรรมดานะครับอันนี้ ไปเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่านะครับไปครับ เกียร์เข้าได้นะครับ แล้วก็ เบรกมือใช้ได้ด้วยนะครับระบบไฟใช้งานได้ครบนะครับ อัตราการเร่งดีนะไมล์ขึ้นนะครับว่ารอบขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นนั่ง นั่งข้างนะ ภาษีเต็มนะครับคันนี้สองห้าหกเจ็ดนะก็ใช้งานได้ปกติพร้อมใช้งานเลยนะ นี่ครับระบบไฟเลี้ยวต่างๆ ใช้งานได้ครบนะครับ อื ตามคอนโซลต่างๆก็โอเคนะครับ นะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับ อ่า โอเค การใช้งานปกติไม่มีปัญหาเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ อ่า โอ้ย ร้อนอยู่นะมันยังยังร้อนอยู่นะครับ อ่า ไม่ไอนะ สำหรับคันนี้นะครับเจ้าของนะครับเปิดราคาไว้ที่ แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แปดหมื่นแปดพัน บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้นะ เดี๋ยวผมนะครับจะปักเบอร์เจ้าของไว้ที่ชื่อคลิปเหมือนเดิม นะครับสำหรับใครสนใจรีบโทรมาด่วนนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีนัดกันอ้อสำหรับใครนะครับที่เล่น Facebook ก็สามารถทักมาได้นะในช่างบินรถมือสองไทยแลนด์นี่นะครับ สามารถทักมาคุยกับผมส่วนตัวได้เหมือนเดิมนะครับ โอเควันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะก็ ไปขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ